ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยความเร่งรีบหลายคนเริ่มหันกลับมาทบทวนวิธีคิดวิธีทำงาน และวิธีใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมด หนังสือเล่มหนึ่งที่หยิบยกวิธีคิดแบบชาวเยอรมัน และลงมือทำในแบบของชาวญี่ปุ่น กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนอยากเปลี่ยนมุมมองต่อการทำงาน และการใช้ชีวิตให้สมดุลมากขึ้น หนังสือเล่มนี้ได้นำเสนอแนวคิดเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ผ่านบทเรียนที่ได้จากวัฒนธรรมของสองประเทศที่ได้ชื่อว่ามีประสิทธิภาพ และมีระเบียบวินัยสูงที่สุดในโลก และนี่คือบทสรุปของแนวคิดเหล่านั้น ที่เมื่ออ่านแล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะหยุดคิดตาม และเริ่มอยากปรับใช้ในชีวิตจริง สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือวิธีคิดของชาวเยอรมันที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา และให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริง คนเยอรมันไม่ทำงานในวันหยุด เพราะวันหยุดก็คือเวลาของครอบครัวเวลาของตัวเองไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องพะวงกับอีเมล หรือประชุมผ่านวิดีโอคอล พวกเขามองว่างานคือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบให้เต็มที่ในเวลางาน แต่เมื่อหมดเวลาแล้วชีวิตส่วนตัวต้องได้รับความเคารพอย่างเต็มที่เช่นกัน แนวคิดที่ว่าจงขยันและทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จแต่ไม่ฝืนกำลังตัวเองจนเกินพอดี ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าคิด พวกเขาไม่ได้เชื่อในวัฒนธรรมการทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือใช้คำว่า สู้เข้าไว้ อย่างพร่ำเพรื่อ แต่เชื่อในความสมดุลของความรับผิดชอบ และความพอดีของร่างกายและจิตใจ คนเราจะทำงานได้ดีจริงๆ ก็ต่อเมื่อยังมีพลังเหลือพอจะใช้ชีวิตในด้านอื่นด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเรื่องของการฝึกคิดและตั้งคำถาม ซึ่งกลายเป็นนิสัยพื้นฐานของคนเยอรมัน พวกเขาไม่ยอมรับคำตอบหรือคำอธิบายแบบขอไปทีแต่จะตั้งคำถามตั้งข้อสงสัย และพยายามเข้าใจสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้ง เพราะพวกเขาเชื่อว่าความรู้ไม่ใช่สิ่งที่แค่รับมาแต่ต้องผ่านกระบวนการคิดและวิเคราะห์ก่อนเสมอ เมื่อพูดถึงเรื่องการทำงานคนเยอรมันมีความยืดหยุ่นสูงพวกเขาไม่ยึดติดกับวิธีการ ขอแค่งานสำเร็จตามเป้าหมายก็เพียงพอจะเลือกเส้นทางไหนวิธีการใดไม่สำคัญ เท่ากับผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ พวกเขาเชื่อในการใช้ความคิดสร้างสรรค์และความช่างสังเกตมากกว่าการยึดติดกับระบบที่ตายตัว สำหรับพวกเขาครอบครัวมีความสำคัญมากกว่างานเสมอการทำงานอย่างเต็มที่เป็นสิ่งที่ดี แต่หากต้องแลกกับเวลาที่ควรใช้กับคนที่รักมันอาจไม่คุ้มค่าขนาดนั้นชีวิตไม่ควรมีแค่เรื่องงานและงานก็ไม่ควรกลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตทั้งหมด ในบทบาทของหัวหน้าแนวคิดของพวกเขาก็ตรงไปตรงมาและให้เกียรติลูกทีม หัวหน้าที่ดีไม่ใช่คนที่สั่งการทุกอย่าง แต่คือคนที่เชื่อมั่นในลูกทีมและปล่อยให้พวกเขาได้คิดได้ลองได้ผิดพลาด และได้เติบโตโดยไม่ต้องมานั่งรายงานกันทุกเรื่อง เพราะความเชื่อใจคือหลักฐานของความร่วมมือที่ยั่งยืน สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากวัฒนธรรมการทำงานแบบเดิมที่เราคุ้นชิน คือการเปลี่ยนงานไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับชาวเยอรมัน พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับที่ทำงานเดียวตลอดชีวิต แต่เชื่อว่าแต่ละขั้นของชีวิตการทำงานควรเป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้เราเติบโต และได้เรียนรู้ในบริบทใหม่ๆ การเปลี่ยนที่ทำงานคือโอกาสไม่ใช่ความล้มเหลว สิ่งที่น่าทึ่งคือคนเยอรมันมีโอกาสเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่อายุประมาณ สิบ ปีด้วยระบบการศึกษาที่เปิดทางเลือกหลากหลาย พวกเขาสามารถรู้ได้เร็วขึ้นว่าอยากทำอะไรถนัดอะไร และเลือกเส้นทางอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเอง นี่ทำให้พวกเขามีโอกาสน้อยกว่าที่จะโตไปทำงานที่ไม่ได้รัก ในด้านการบริโภคคนเยอรมันมักเลือกซื้อของที่มีคุณภาพแม้จะมีราคาสูงกว่าก็ตาม เพราะพวกเขาเชื่อว่าของดีใช้ได้นานและคุ้มค่ามากกว่าการซื้อของราคาถูกแล้วต้องเปลี่ยนบ่อย พวกเขาให้คุณค่ากับความทนทานและการออกแบบที่ดีมากกว่าการตามแฟชั่น หรือความนิยมชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีสิ่งหนึ่งที่สะท้อนตัวตนของคนเยอรมันได้ดี คือพวกเขาชอบสร้างระบบที่มีประสิทธิภาพและจะใช้ระบบนั้นอย่างจริงจัง เมื่อจะลงทุนทำอะไรพวกเขายอมจ่ายทั้งเงินและเวลาเพื่อให้แน่ใจว่าระบบนั้นจะทำงานได้ดีในระยะยาว เวลาต้องการให้งานเร่งรีบคนเยอรมันจะไม่พูดว่าด่วนที่สุด เพราะคำนี้ไม่มีความชัดเจน พวกเขาจะบอกไปตรงๆเลยว่าอยากได้งานเสร็จเมื่อไหร่ เช่น ภายในบ่ายวันพฤหัสเพื่อไม่ให้เกิดความคลุมเครือ และเพื่อให้อีกฝ่ายสามารถบริหารเวลาได้ถูกต้อง เมื่อเกิดข้อผิดพลาดพวกเขาจะไม่มองหาใครให้ตำหนิแต่จะขอบคุณคนที่กล้ารายงานเรื่องนั้น และรีบหาทางแก้ไขร่วมกันอย่างมีระบบ การเปิดใจรับฟังความผิดพลาดคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต เวลาฟังคนอื่นพูดพวกเขาจะไม่พูดแทรกหรือขัดจังหวะกลางประโยค เพราะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ ควรรอฟังให้จบก่อนแล้ว ค่อยแสดงความคิดเห็นทีหลัง เพราะการฟังอย่างตั้งใจคือการแสดงออกถึงความเคารพและการยอมรับซึ่งกันและกัน เมื่อรู้ว่ามีหน้าที่ต้องทำคนเยอรมันจะจัดการเวลาตัวเองอย่างชัดเจน พวกเขาแยกเวลาส่วนตัวกับเวลาทำงานอย่างเด็ดขาด และไม่ปล่อยให้เรื่องส่วนตัวมากลบงาน หรือปล่อยให้งานมากลบเรื่องส่วนตัว พวกเขาใช้เวลาทุกนาทีให้เกิดประโยชน์ที่สุด ที่ประเทศสวีเดนมีบริษัทหนึ่งทดลองให้พนักงานทำงานเพียงวันละหกชั่วโมง ผลปรากฏว่าไม่เพียงแต่พนักงานมีความสุขขึ้น และเครียดน้อยลงแต่บริษัทยังมีกำไรเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับชั่วโมงการทำงานแต่อยู่ที่คุณภาพของเวลาที่ใช้ คนเยอรมันมุ่งมั่นทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และให้ความสำคัญกับช่วงเวลาพักระหว่างการทำงาน พวกเขาไม่มองว่าการพักคืองานที่ขาดความรับผิดชอบแต่คือช่วงเวลาที่สมองได้รีเซ็ตและเติมพลังให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายพวกเขาให้คุณค่ากับความเงียบและเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง เพราะความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่สำหรับความคิดความสงบ และการทบทวนตัวเองในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ทั้งหมดนี้คือแนวคิดที่แม้จะดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้ง และสามารถปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวความคิดแบบเยอรมัน และวิธีลงมือทำแบบญี่ปุ่น ไม่ได้เป็นแค่คำโปรยในหนังสือ แต่มันคือแนวทางชีวิตที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีความหมาย และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นในทุกๆ วัน